Yeah, yeah, throw it in there. Oh man, nice armpit. Uh, logo. Yeah, bro.
มา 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 สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าจะพาไปดูบรรยากาศการย้ายออฟฟิศของจ่านะครับ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องนิดๆหน่อยๆว่าทำไมถึงต้องย้าย และเหตุผลที่ย้ายนี่เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับจ่าจะเก็บพาพาเข้าไปดูบรรยากาศเลยแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง พาไปดูเลยไอ้แพ็คกระโปรงกระเป๋าเก็บของทุกอย่างในออฟฟิศ แล้วก็ต้องเดินจากลูกน้องที่จะรักทุกๆคน รักทุกๆคนเลยนะในช่วงเวลา แปด เดือน เก้า เดือนที่เราได้ทำงานกับเขา เอ่อเหมือนพี่เหมือนน้อง เอ่อดูแลเขาได้สอนเขาได้ให้คำชี้แนะ ได้เป็นหัวหน้าของเขาจะมีความสุขมากๆ และวันนี้จ่าก็จะมาพามาดูบรรยากาศ การ ลาจากของจ่า จากหน่วยนี้เพื่อไปที่อื่นนะครับ ตามมาครับผม
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้คือเก้านาทีสิบเอ้ยเก้าโมงสิบนาที เดี๋ยวจ่าก็จะเตรียมตัวไปทำงานแล้วครับผมนะแต่ก่อนที่จะไปทำงานจ่าขออัดคลิป แล้วก็เล่าไปด้วย แล้วก็กินข้าวไปด้วย โอ้ แกงเขียวเองครับ ที่จ่าทำ อืม ต้องกินข้าวเช้า ก่อนไปทำงานครับ ภรรยาจ่า จะบังคับให้จ่ากินอาหารเช้าก่อนไปทำงาน เมื่อก่อนเนี่ย จ่าจะเป็นคนที่ ออกไปแต่เช้า แล้วก็ไม่ค่อยกินอาหารเช้าสักเท่าไหร่ แต่โดนบังคับมาจนต้องทำให้เป็นนิสัยแล้วครับ ก็คือพยายามให้กิน อาหารเช้าก่อนไปทำงาน เพราะหลังๆหลังๆมาเนี่ยจ่ารู้สึกเลยว่า วันไหนไม่ได้กินข้าวเช้าเนี่ย เริ่มปวดหัวแล้ว เริ่มปวดหัว ช่วง ช่วงเวลา แบบบ่ายอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยต้องโดบพลังหน่อย วันนี้ เอาแบบนี้ก็เอาแบบนี้ก่อนจ่าไม่ได้บอกพี่ๆน้องๆหลายท่านว่า จ่าจะย้าย ที่ทำงาน ย้ายที่ทำงานนี่ไม่ใช่เพราะว่าผิดวินัยหรืออะไรนะครับ แต่ว่า ด้วยความต้องการของ ของหน่วยของจ่า ที่เขาอยากให้จ่าไปบริหารในใน area ที่ที่ใหญ่กว่าเดิม อย่างที่จ่าบอกตอนนี้ที่จ่า cover อยู่ประมาณ หนึ่งส่วนสาม ของประเทศไทยแล้วกัน นะที่เรา cover ใน area ใหญ่ๆเนี่ย แต่เนี่ยโดยการที่ว่า ได้ไป cover ก็เกือบจะประมาณครึ่ง ภูมิภาคแบบครึ่งหนึ่งของประเทศไทยอะ area นั่นคือ area ที่จ่าจะได้ เลื่อนไปดูแลและควบคุมนะครับ หลายๆท่านก็คงงงอยู่ว่าเฮ้ยจ่า area ที่จ่าพูดถึงนี่หมายความว่าไงเหรอก็คือว่า เราไม่ได้อยู่ในค่าย เรือเรือแต่ละลำเนี่ยก็มีความรับผิดชอบเนื้อที่หลายๆที่เมื่อเรือไปแถวๆนั้นใช่ไหมครับนึกภาพนะตามนึกภาพตามไปกับจ่า แต่ในการที่ว่าแผนกหาคนเข้าทหารเนี่ยเราจะได้เนื้อที่ที่เรารับผิดชอบไปหาคนเข้าทหารมาอ่าอย่างกับจ่าก็จะเป็นเนื้อที่ใต้ state ของของแคลิฟอร์เนียเราก็จะ cover ตรงนี้ตรงนี้ เพื่อดูแล หรือว่าไม่ใช่ดูแลเพื่อหาคนใน area นี้ ให้กับให้เข้ามาเป็นทหาร แต่อเมริกามันใหญ่ครับมันใหญ่มากๆใหญ่ตรงที่ว่าถ้าจ่าจำไม่ผิดเกือบเกือบหลายเท่าเลยของประเทศไทยอ่ะ อืม แต่วันนี้ จ่าจะไปขนของ ออกจากออฟฟิศเก่าที่จ่าทำงานอยู่ แล้วก็จะดึงของ ต่างๆขึ้นรถมาหมดเลย แล้วก็ แล้วก็กะว่า say goodbye ลูกน้องจ่าด้วยเพราะว่าวันนี้จ่านัดลูกน้องจ่า ทุกทุกคนเลยนะในหน่วยประมาณเกือบ เกือบยี่สิบคนอ่ะ ก็จะมาบอกเขาแล้วก็ลาเขา แล้วก็ถึงเวลาที่จ่าต้องไปจากเขา แล้วก็จะทิ้งคำสอน งามๆเหมาะๆให้พวกลูกน้องเขาเพื่อ เอาไปคิดแล้วก็หวังว่าเขาจะเป็นทหารที่ดี ต่อไป เขาดีอยู่แล้วแหละ แต่ในการที่ว่า จะพูดยังไงให้เขาเป็นทหารที่ดีต่อไปและ หาทหารที่ให้ดีๆเหมือนพวกเขาอีก ต่อๆกันไปนะเราก็จะทิ้งคำสอน เป็นภาษาอังกฤษวันนี้ใครอยากฟังจ่าเมาท์มอยภาษาอังกฤษต้องอย่าพลาดคลิปนี้ครับโอเคยังไงเดี๋ยวจ่าขอกินข้าวก่อนนะครับ อืม
Yo. Yeah.
Where you going? They tell you like where your office is and everything?
Don't have any.
Nothing. You working from home?
Yeah.
<laughs> Working from your car?
Yeah.
You get that abandonment job.
I got. Uh.
Um, there's I was just out there. Hey man, there's money out there, ain't
Time to.
Hit or miss. We haven't.
Like you said, packing up your stuff.
Yeah.
I'm talking about literally money out there.
Oh, We.
Oh man, I'm gonna cry.
I'll take your Eagles helmet.
The winning team, the Super Bowl team. Get to a dumpster.
Dumpster? Who's moving out? Huh? Who's moving out?
Who's moving out? Oh, yeah, I know, right? <laughs> ตอนนี้กำลังลูกน้องเอาของมาทิ้งไว้ในรถนะครับ And it's been a long day without you, my friend. Oh shit. Oh shit.
Hey, you're breaking it already, bro.
No, it's just fine.
Yeah, yeah, throw it in there. Oh man, nice armpit. Oh, logo.
Oh, thank you, Caesar.
Yeah, bro. I'm gonna cry. Damn. Someone help. Help Sevilla.
I don't want to drop into this shit.
Fuck it, just drop it. Is it, man?
Yeah, I found my number to, um, on my phone to a couple of people that are like realtors and shit like that if you want them.
This is the moment.
I got a guy that I'm working with.
Thanks, man. Thank you, thank you. One. This, this will be in my memory forever.
Oh, yeah?
With heart. Be part of my process of moving out. Thanks for kicking me out. I just, I just didn't pay a rent for a whole month, and that's, that's what I get, huh? Oh, shit, let me move the backpack. Oh, perfectly fit. Oh, my plan. Oh, สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
You are Shaolin monk. You are the master, the Kung Fu master. There's a lot of Thai people like you
Oh yeah?
on the clip.
Hey, I've been, uh, you know,
You, you're a movie star.
I've been around. I've been around.
You're the movie star. Okay. Okay, my friend.
เป็นยังไงแล้วครับประสบการณ์นี้ก็ลูกน้องทุกคนมาช่วยถือกระโปรงกระเป๋ากล่องนู่นกล่องนี่ช่วยจ่าขนคงขนของเอาใส่รถขึ้นไปอุปกรณ์หรือว่าของต่างๆที่จ่าไว้ได้แต่งในออฟฟิศนั้นลูกน้องก็ช่วยถือทีละชิ้นทีละชิ้นมาแล้วก็เอามาเก็บไว้ในรถจ่าแล้วจ่าก็ขับรถออกจากไปจากหน่วยนั้น <coughs> เหตุผลที่ย้ายมันไม่ได้ถูกโยกย้ายเพราะว่าเพราะว่ามันดีกว่าหรือไม่ดีกว่าครับแต่ว่าเพียงหน่วยของจ่าเห็นตรงที่ว่าตรงนั้นเขาต้องการความช่วยเหลือต้องการผู้นำที่เข้าไปอยู่ในสายนั้นเขาเลยต้องการให้จ่าย้ายไปอยู่ที่นั่นนะครับก็เลยก็เลยก็เลยต้องย้ายไปตรงนั้นเดี๋ยวยังไงก็ติดตามจ่าแล้วกันเดี๋ยวจ่าจะพาไปดูบรรยากาศใหม่ๆเวลาจ่าย้ายไปอยู่สถานที่ใหม่ความรับผิดชอบเป็นยังไงเดี๋ยวจ่าจะอธิบายให้ฟังเนาะแล้วทุกคนจะได้เห็นกันแต่วันนี้ก็เก็บพามาดูบรรยากาศครับย้ายออกจากห้องถอดธงถอดอะไรออกหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวก็มีหัวหน้าคนอื่นที่เป็นพันจ่าตรีมา take over แล้วทำงานต่อและจ่าก็ไป take over position ที่ใหญ่กว่าเดิมความรับผิดชอบก็เยอะและกว้างกว่าเดิม ก็ประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม เข้ามาดูชีวิตของจ่าการเป็นทหารในอเมริกากับในสไตล์เป็นผู้นำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแบบจ่าก็ต้องขอบคุณจริงๆครับ มีคำติชมหรือคำชี้แนะอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ลงมาข้างล่างเพราะจ่าตอบทุกคอมเมนต์ขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามาชมวันนี้จ่าขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
<laughs> อาจารย์จ่าโอมาแล้ว วันนี้เป็นวันที่หนึ่งตุลาจ่าต้องจัดหนัก ต้องเจอต้องเชิญเปิดเมฆกับอาจารย์จ่าโอให้สามตัว สามหกเก้า อีกครั้ง สามหกเก้าที่เหลือไปหาเองอีกสามตัวหาให้เจอรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงอาจารย์โอมาแล้ว